เอเชียพาวรเบาแจกใหญ่หวยรายวันหวยไทยลุนล้านได้ทุกเวื่อปรับรูปแบบโฉมใหม่แทงง่ายใช้งานคล่อง แทงได้รูจ่ายสูงสุดบาทละ900พิเศษขั้นสุดแทงหวย3ตัวต่อ1บินรวม100บาทแทงหวย2ตัวและแลกวิ่ง1บินรวม200บาทรับฟรีตัวลุน้นแจ็คพอตมูลค่ากว่า5ล้านบาทนอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ลุ้นรวย2ต่อกับรางวัลมินิแจ็คพอตอีกมากมายแห้่ไยเล่พาวเวอร์สำหรับคืนนี้ ซื้อหวยกับเอเชียพาโบบอลแทงง่ายใจเต็มไม่มีอันมูลค่ารางวัลแจ็คพอตในคืนนี้คือเริ่มจับรางวัลกันเลยและลูกแรกคือ ลูกที่สอง Z ลูกที่สาม ลูกที่สี่สองลูกที่ห้า ลูกที่6กและหมายเลขพาว e ว b a l บอสำหรับคืนนี้คือขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ หมายเลข์ powerball ได้แก่ อยากรู้ว่าคุณชนะรางวัลหรือเปล่าสามารถดูผลรางวัลได้ที่แอปเอเชียพาวเวอร์บอลและทางเว็บไซต์ของเรา